คนในโลกจอวอละมักบ่คือกัน มักไปไผไปมัน ต่างกันความเว้า ผู้หนึ่งมีเมียเฒ่า ผู้หนึ่งเอาดอกเมียหนุ่ม ซุมผู้หญิงมักปล่อยเด็กน้อย มักลูกโป่ง สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องผู้เข้ามาชมทางช่องยายจื้นลำเพลิน OFFiCIAL มื้อนี้แม่ยายแหลมเป็นคนดังอีกแล้วพี่น้อง ดังอีกแล้ว ดังอีกแล้ว ต้มหน่อไม้ก็มีพี่น้องเอ้ย ได้ยินข่าวว่ามีป่นแม่นบ่พ่อ
ป่นมีต้มหน่อไม้
เอ้ย มื้อนี้ได้กินข้าวกับป่น ป่นหยังพ่อ ป่นหยัง
ป่นคั่วน่ะ ป่นปลานิล
ห่วย ป่นคั่ว เอาเสาออกบ่ล่ะ
ใช้ทุกคืน
นี่แหละค่ะพี่น้อง นี่แหละ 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 มื้อเช้านี่ว่าสิเอาคลิปเฮ็ดบั้งไฟนำกัน โอ้ย เขาเจ้าละเปิดเพลงอยู่บึ้มบึ้มอยู่กับบ่ได้พี่น้อง เอา บ่ว่ากัน หลังจากเพลงจบแล้ว บาดนี้เฮาก็มาจักจิโจยโตย โอ้ย นกเอี้ยงหมู่พี่น้องเอ้ย จักจิโจย ยังก็ มาเว้ามาจาพาที่กับแม่ยายจื้น แม่ยายแหลม ศิลปินมากมายในสาวน้อยเพชรบ้านแพง หลั่งเข้ามาเรื่อยๆ พี่น้อง ที่แรกก็อีพ่อแหลม ต่อมาก็แม่ยายจื้น แม่ยายจื้นแล้วก็มาสายใย สายใยแล้วก็มา เขาเอิ้นว่าพี่ติ๋มเนาะ ในฐานะอยู่นำกันมาตั้งแต่อยู่เสียงอีสาน หลั่งเข้ามาอยู่นำกัน พี่น้อง หลั่งเข้ามาเรื่อยๆ นี่คือ
ใกล้สิเบิดวงแล้ว <laughs> เสียงอีสานใกล้สิเบิดวงแล้ว
เสียงอีสาน ทีมงานเก่าๆ ก็มาโฮมกันอยู่พี้สองสามคน โอ้ย เอา ได้หยังกินล่ะ
ขี้ปลากับป่น
โอ้ย ขี้ปลานี่แหละมันแซ่บ ขี้ปลาป่น เอา
ไปข้าวกล้อง ข้าวใส่กล่องเจ้า
จักหน่อยก่อน จักหน่อยก่อน
มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ
พี่น้องมาเด้อ มากินข้าวกับอีแม่นุ่ยกับ
กับขี้
<laughs> มันสิกล้ากินนะบ่ล่ะกับขี้
ขี้ปลา
นี่ โอ้ย ตกใจนะเบิดเว้ย
ข้าวเช้าเด้อพี่น้อง ลืม
ข้าวเช้าฮอดเที่ยงพี่น้อง ข้าวเช้าแล้วสวย ข้าวสวยแล้วแลง
ลืมว่าเจ้าของมา
ข้อยกินกาแฟแล้วข้อยก็เลยบ่คิดอยากซ้ำ นี่ล่ะพี่น้อง บ่ได้ไปไสมาไสดอกในสองสามมื้อนี่ อยู่แถวโดมนี่ล่ะ ให้พี่น้องเห็นภาพเห็นความเคลื่อนไหว มื้อเช้านี่พากันคันบั้งไฟกับแม่ยายแหลม บ่ได้เฮ็ดบั้งไฟดอกว่า อันพันหางมัน พันหาง ก็เลยอันพ้อกัน
ซื้อโพด
<laughs> ได้ยินแต่เพิ่นมาถามหา โทรมาแล้วบ่ติดว่าซั่น บอกให้ทางมาอย่างดีว่าซั่น เพิ่นมาส่งของ
โอ้ สมชื่อแท้
โอ้ ซุมื้อนี่สะดวกสบายเนาะ ไปรษณีย์ฮอดแต่บ่ได้ส่ง บ่ได้ไปส่งฮอดจดหมาย
เขาใส่กล่องมัน
เบิดเลย แต่ว่าเขาเจ้าก็เฮ็ดงานอยู่คือเก่าหั่นล่ะ
สันติพงษ์ สันติพงษ์ไง
จัดสิ่งจัดของ
สันติพงษ์ไง
เอาเบิ่งกันไปเรื่อยๆ พี่น้อง นี่ก็อีกช่วงหนึ่งเวลาหนึ่ง ได้ยินว่ามื้อ พอ มื้อข้อติ ว่างๆ เฮาเฮ็ดจักบั้งสองบั้งเลย
ฮะ
เฮ็ดจักบั้งสองบั้ง จูดไหม เสียงอาจสิดังแน่เด้อพี่น้อง เพราะว่าเขาเจ้ากำลังเฮ็ดกันสาดอยู่ ตัดเหล็กตัดหยัง
บ่เห็นแม่จื้นมือข้อ มือข้อก็บ่เห็น
เอ้า ผัดว่ามีมือเผามันก็บ่ได้แล้ว เอาไปถิ่มจูดแล้วตกลง ว่ามันเฮ็ดอันทอดไข่ขวมเว้ย มีแต่มาดกองอีหลีอยู่ เอา เมื่อคืนนี่ก็ไลฟ์สดแมวล่าไป ฮอดเวลา 2 ทุ่ม พี่น้องก็คือจังสิได้เห็นอยู่ดอก บาดนี้ก็เลย อันเพิ่นซ้อมกันเมื่อคืนนี่ก็ดึก ถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งแล้ว
กินข้าวกับขี้
มา มากินข้าวกับขี้พะนะ
กินตามสั่งแล้ว
จนเมื่อยแม่นบ่
ฮะ
กินตามสั่งจนเมื่อยแม่นบ่ ซั่วสิได้กิน
ซั่วสิได้กิน
นำสั่งอยู่หั่นว่าซั่น
นำอยู่หั่นแหละ
เอา หวัดดี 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 หวัดดีพระเอกกานต์ชัย ตัวร้ายในวง
ขี้คือบ่คือมื้อนั้น มื้อนั้นมันกว่านี้เนาะ
มื้อขี้มุกดาหาร มื้อนี้ขี้สระแก้ว
อันที่ว่าขี้นี่บ่แม่นขี้อิหยังเด้อพี่น้อง ขี้ปลาเด้อพี่น้อง หมกขี้ปลา หมกขี้ปลานิล แซ่บตัวพี่น้องนี่ ผู้เฒ่าส่วนมากสิกิน โอ้ อย่าว่าผู้เฒ่า ผู้ใดก็กินได้ ผู้ใดอยาก ผู้ใดก็กิน
แล้วอุ่นหน่อไม้
เราสิอุ่นหน่อไม้กินกับป่นนี่ล่ะ สิได้กินนำกันกับเรานี่ล่ะ
ก็ลืมว่าเขากินข้าวกินข้าว
ถ้าพูดกินยัง
เฮ็ดแนวกิน
ทั้งปู้นเพิ่นเฮ็ดหยังกินบุ
เฮ็ดแนวกินให้ทีมงานแพรวพราว
โอ้
บ่แม่น อาจารย์ดนตรีมันบ่ ก๊อปบ่ อ๋อ
โอ้ย
นี่แหละพี่น้อง ครัวกระทะแตก เฮ็ดแนวกินดูๆ จนกระทะมุ่น บ่ได้ใส่แก๊สเด้พี่น้อง อยู่นี่เอาถ่านเด้อพี่น้อง อยู่นี่เอาถ่านเอาฟืนเด้อ อยู่นี่เอาถ่านเอาฟืน บ่ได้เอาอันนั้นเด้ เขาเอิ้นว่าบ่ได้เอา นั่นก็ เฮ้ย เอามาหยัง คนบ่เอาถ่าน บ่ได้แต่กินเอาพอเนาะ ว่ากันเนาะ คนบ่เอาถ่าน แต่ว่าซุมื้อนี้เขาใส่แก๊สคือว่าละวะ อ้าว นี่ละพี่น้องเอ๋ย
เจ้าจะอยู่ไกลเลย ฮะ บัดนี้ไม่แห่งใส่นำกันบัดนี้
ผู้ใด
ปิดไป
เอา หลังจากหยุดไปแล้วบัดนี้พี่น้อง บัดนี้เบิ่งหนึ่งหันโซกันเรื่องสัพเพเหระ มันก็เลยบ่อยากให้พี่น้องฮู้นำ แต่ว่าบัดนี้มาเห็นอีพ่อ พอตะเว้าขึ้นมาแล้ว น้ำตาซึมเลย พ่อข้อย พ่อ เจ้าเป็นหยังคือโศกคือเศร้า มื้อเช้าคือม่วนนำกันอยู่ เฮ็ดบั้งไฟนำกันอยู่ เป็นอีหยังพ่อ
โอ้ย บ่ซื่นจักเทื่อเดี๋ยวนี้
เป็นเหงาๆ มาสองมื้อแล้ว
สองมื้อ เป็นอีหยัง สามมื้อนี่แหละ เฮา
ก็สังเกตเบิ่งอยู่เด้ คือได้ยินว่าถ้วยป่นขวมบ่ หรือถ้วยลาบ
ถ้วยลาบแล้วขวม
บอกแล้วเจ้าเป็นหยังคือบ่วางไว้ดีให้เขาเตะให้เขาเหยียบเฮ็ดหยัง เจ้าเป็นหยังคือบ่วางไว้ใส่พาข้าว คือไปวางไว้หม้อแท้ มันก็ขวมมาแล้ว สิได้กินติหานี่ เอาใส่
อันนี้มันมีผู้ มันมีอัน
มา มา ผมสิไปล้างเอา ผมสิไปล้างแล้วไปคั่ว
ขอใหญ่ใจความมันมาแต่พุ่นล่ะ
เออ
คือเพิ่นอยากได้หน้า
โอ้ อยากได้หน้าอีหยัง
เพิ่นอยากได้หน้าเพิ่น แต่ว่า
ไม่ใช่ คือได้ยินคำเว้านี่ลักษณะจังซี่แหม เดี๋ยวสู่ฟังเด้อ อันเพิ่นก็อยากได้ภูมิฐานในจุดตรงที่ว่าศิลปินนักแสดงผู้มาอยู่นำนี่ มีอีหยังดีขึ้นบ่ เออ หาลางคนก็ถามมาว่า ไปอยู่สาวน้อยเจ้าได้หยัง เออ ไปอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพง วงเขาดังก็ดอ เป็นหยัง เจ้าคือบ่มีหยังนี่นะ เพิ่นก็เลยสอบถามว่า มีเงินเก็บบ่ ประมาณนี้นะ คือบางเทื่อก็หาลางเทื่อคำถามคำหยังมาก็ เฮาก็อยากตอบอยากเว้าอยู่ เขา
บ่เคยเว้าจักเทื่อเรื่องเงินเรื่องทอง
เอามัน
ก็อยู่จังซี่แหละของเฮาล่ะ
มันเป็นธรรมดาเด้พ่อ ธรรมดา เขาถาม เอ้า เจ้าคิดว่าอย่างยายจื้นนี่ ฮะ อย่างยายจื้นนี่ เอาไปอยู่เสียงอีสานนี่ มีอัลบั้มแม่นบ่ล่ะ ตลกร้องเพลงน่ะ แล้วบัดนี้แม่ยายจื้นนี่ คนสิถามตลอดเด้ ถามตลอด ยายจื้น เจ้าไปอยู่เสียงอีสาน เจ้าคือสิมีเงินเก็บเป็นล้านเนาะ ว่าซั่น <laughs> ถ้าก็ว่าอยากว่า <laughs> เดี๋ยวนี้ในบัญชีข่อย ในบัญชีข่อยมีอยู่ 2,500 ข่อยเติมน้ำมัน ข่อยเติมน้ำมันมาแหม น้ำมัน อันเติมน้ำมันมาข่อยก็โจกอีก 2,000 เหลืออยู่ 500
ยังน้อยแล้วปีเป็นล้าน
เออ คือมีหลายล้านแท้ ร้านใดแน่ มีร้านฟ้าใส ฟ้าล้านหัว ร้านหยังอีก
หัวหนูเนาะ หนูยื่นใส่ถุงไหน
เอาพี่น้อง เบิ่งดู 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 ไผล่ะเนี่ย <laughs> แม่ อสม. ว่าหิวข้าวว่าซั่นว่าได้หยังกิน อู้ บุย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 
ป่นปลาแดก
ปลาแดกปลาร้าเด้อพี่น้องเด้อ ด้านหน้าด้านหน้าอย่าลืมนะครับเด้อพี่น้องเด้อ ปลาแดกปลาร้ามาฮอดกันแล้ว โลละ 10 บาท 2 กิโล 19 บาท
ปลาแดกยายจื้น
ปลาแดกแม่ยายจื้นเอามา มีแต่ตัวใหญ่ๆ พี่น้องเอ้ย ผู้ใดอยากปิ้ง ผู้ใดอยากเอาไปหมก มา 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 อ่ะ ฟ้าวกินให้มันเบิด คันกินบ่เบิดมันสิบ่แม่น มันสิเป็นแนวใหม่ อยู่ทางใต้น่ะ เอามาใส่ตองปิ้ง โอ้ย เป็นตาแซ่บพี่น้อง หลังจากอันแม่นุ่ยเรากินขี้แล้ว
ขี้แล้ว
เออ บาดนี้ ขี้ปลา
ปลาดิ
ขี้ปลานิลแหม มาทางนี้ มาทางนี้
คลิปเจ้าเกิดก็ย้อนเจ้าไปลักขี้พ่อใหญ่แหลมเหมือนกัน
มาทางนี้ แม่ อสม. เออ กิน
สิหมกปลา
กินปลาแหลกบาดนี้โอ้ย
หมกปลาแหลก
ปลาสลิด โอ้ บ่อุ่นไว้เนาะ
ก็บ่เอาปลาขาวผูก คือเอาปลา
หาเบิ่ง หาเบิ่ง มีอยู่ ปลาขาวก็มี ตัวใหญ่น่ะ ขาวสี่เส้น เนี่ย นั่นน่ะ นั่นน่ะ
แล้ว
เป็นตาแซ่บพี่น้องเอ้ย อาหารการกินเป็นซี่แหละพี่น้อง อยู่นำกัน ได้เล็กได้น้อยแน่ หาลางคนก็ได้กินอาหารข้าวกล่องแน่ อาหารตามสั่งแน่ แต่ว่าแม่ใหญ่จื้น แม่ใหญ่แหลม
บ่พ้นปลาแดก
บ่พ้นปลาแดก บ่พ้นอาหารอีสานบ้านเฮา พี่น้องเอ้ย ใกล้สิสุกไปละ ข้อยจะกระทากินป่นกับอัน
กินหยังก็บ่แล้ว
แกงหน่อไม้อ้วน อันต้มหน่อไม้เด้อเดี๋ยวนี้
ต้มหน่อไม้นะ
นี่ต้มหน่อไม้กับป่น
มันต้มหม้อหนึ่ง
อ่ะฮะ มันอยู่ในหม้อหนึ่งเขาเอิ้น โอ้ยเนาะ เมียหาลังเทื่อพี่น้องคุยกัน ต้องพยายามทำใจพร้อมเด้อ อยู่นำกัน
พร้อมว่าติ พร้อม
เออ เอา คนเฮาเกิดมาเนาะพี่น้องเนาะ บ่มี มันบ่แม่นตอหรือหลักไม้ ต้องมีไปมีอยู่ บางเทื่อกับพี่น้องเห็นโพอยู่หั่น เห็นโพอยู่นี่ก็อย่าถืออย่าซา
ล้นลา เพื่อปากเพื่อท้อง เฮาอยู่ซื่อๆ แม่น บ่ได้เนาะ ปากเฮาบ่ได้อยู่นำแหม
ภาษีว่า เอาแม่ใหญ่จื้นเจ้าคือโพเป็นไรนั่น เป็นคือโพไรนี่แท้ ไปตัวพี่น้องเพิ่นจ้างแหม เงินมันบ่ได้อยู่เฮือนเด้ นั่งอยู่เฮือนมีแต่น้ำตาเด้ ฮู้จักบ่ มันบ่มีเงินเด้ เดินทางออกจากบ้านก็ได้เงินโลดเด้พี่น้อง แต่ว่าเฮาก็ต้องทำใจไปนำ ไหวบ่ไหว สู้พี่น้องสู้ เอ้า เว้าหลายอย่าห่าง ปืดผู้ใหม่ความเว้าแฮงหลาย แม่ใหญ่จื้นจบคลิปไว้ส่ำนี้ พี่น้องเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ กดสับกระดิ่งให้มันดังกริ๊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 ง พร้อมกับอย่าข้ามโฆษณา ให้พี่น้องมีความสุข เบิ่งคลิปนี้แล้ว ให้พี่น้องพิจารณา อย่าสิมีดราม่า อย่าสิมีแนวบ่ดี สะกิดความรู้สึก เดี๋ยวมันสิบ่เห็น มันสิบ่เห็นช่อง มันสิบ่เห็นคลิป เอา เบิ่งกันไปพี่น้อง อย่าถืออย่าซาเนาะ อ่ะ ขอบบุญขอบคุณพี่น้องผู้เข้ามาติดตามมาชมเด้อ อยู่ดีสำบาย สวัสดีจ้า จ้า จ้า